นี่ก็ผมก็ทำมวยอยู่ที่ค่ายพันดัก รัตนบุรี ทำมาสามปีแล้วครับแต่ก่อนผมก็ทำอยู่ที่ค่ายมวยเกียรติชาญสิงห์ ธนเพชรสันยิม
มินกับมิน
แล้วก็สิทธิ์สมพลังครับนี่ก็ได้มาอยู่ที่บ้านครับได้มาทำมวย อยู่ที่ค่ายมวยพันดักรัตนบุรีได้สามปีแล้วครับ ของ เสียจุงสากลชิวดา และผู้จัดการค่ายก็คุณสัมพันธ์มาทุมครับ
ไปว่ะ
นักมวยที่ฮอตที่สุดในค่าย เดี๋ยวนี้ก็มี มงคลศึก พันดักรัตนบุรีครับแชมเปี้ยนภาคอีสาน ห้าสิบห้าจุดห้า กิโลกรัมครับ ชิงแชมป์ได้จาก เทพบัณฑิตกอเกียรติบัณฑิตยิมครับ แล้วก็คนนี้ที่ผม ปลื้มใจมากก็สามารถ ทำเป็นแชมเปี้ยนได้ครับแล้วก็เดินทางไปประเทศญี่ปุ่นด้วยนะครับ ล่าสุดนี้ก็ไปชนะที่ลุมพินีมาครับ ชนะ
ยิงตัว
ยอดกตัญญู
แหงไปหมดเลย
ยอดกตัญญูเหรอวะจำ ท็อปฮอตที่สุดก็ช่วงปีแรกๆก็ ทำเพชรน้ำคำครับ ไอ้หมัด พิฆาต ท็อปฟอร์มที่สุดคือเพชรน้ำคำครับ พันหนักนบุรีแล้วก็มาทำพวกเหนือศิลา รัตเขตออกยาศึกครับวันนี้ก็ผมมาอยู่บ้านก็ทำระยะพวกนี้ได้สามปีก็ สามารถก็ขึ้นตรงนี้ภาคอีสานได้ครับ แล้วก็มีเด็กใหม่ๆที่กำลังเจียระไนก็มีอินทรีดำ
แปด
ที่คาดศึก
เก้า
รุ่นเล็กๆใหม่ๆครับ ระยะสามปีก็ถือว่าก็โอเคครับทำมวยต่างจังหวัดครับผม ภาคอีสานทุกคนครับให้ กำลังใจด้วยครับค่ายมวยพันดักรัตนบุรีกับศิษย์พระธาตุดิบรรจงครับผมขอบพระคุณมากครับ
โอ้ย
ซ้ำ
ครับผมค่ายมวยพันดักรัตนบุรีก็มียอดมวย มาร่วมกันซ้อมเยอะเหมือนกันครับไม่ว่าจะเป็นฤทธิเทวดาสิทธิกุล เดชเทวดาสิทธิกุลครับแล้วก็ บางครั้งก็มีพวก ดาวพระศุกร์เกียรติมาลัยทองแล้วก็มี เพชรเชิงยืนจิตรเมืองนนท์ก็เคยมา ซุบซ้อมที่นี่เหมือนกันครับ มียอดยอดมวยหลายคนนะครับที่เคยมาซ้อมที่นี่ครับเพชรเอกรัตนบุรีก็เป็นแชมเปี้ยนก็ซ้อมที่นี่นะครับผม ขอบพระคุณมากครับขอแรงใจ แฟนมวยช่วยเชียร์ด้วยนะครับผมทำมวยสู้ครับไม่แข็งแกร่งไม่แข็งแรงไม่ปล่อยออกครับ ครับผมขอบคุณมากครับ ขอบพระคุณด้วยนะครับโปรโมเตอร์ท่านใดที่สนใจนักมวยในค่ายมวยพันดักรัตนบุรีเดชบรรจงศิษย์พระธาตุติดต่อเบอร์โทร ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ ห้า เก้า เจ็ด หนึ่ง สี่ เก้า นะครับ พร้อมทุกพร้อมไปชกทุกโปรโมเตอร์ครับ ใช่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  ใช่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  ใช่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 โอ้ยใช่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